สวัสดีทุกท่านนะครับวิดีโอนี้ขออนุญาตมาให้ความรู้นะครับเพิ่มเติมในหลักเกณฑ์ของโหราศาสตร์ไทยนะครับเรื่องนวางมรณะอ่านวางมรณะก็จะพูดง่ายๆก็คือหลุมดำนั่นแหละของดวงชะตาของชีวิตเราจะรู้ได้ยังไงว่านวางมรณะจะอยู่จุดไหนของดวงชะตานะครับง่ายๆคือ เราจะดูที่ดาวจันทร์ในดวงชะตานะครับว่าพระจันทร์ของเราเนี่ยอยู่ในราศีอะไรนะครับมีพื้นที่กี่องศาพื้นที่องศาที่พระจันทร์ณวันที่เราเกิดนั้นเนี่ยสถิตอยู่อ่าเป็นนวางลูกใดเรานับหนึ่งที่นวางที่จันทร์สถิตอยู่นะครับไปหกสิบสี่ลูกนวางนะครับนวางนั้นแหละครับถ้าต้องนวางที่หกสิบสี่จากจันทร์ก็เป็นนวางมรณะอ่าหลักเกณฑ์ในการนับนะครับเราก็ไล่ไปทีละลูกนวางเลยครับเริ่มนับจากจันทร์แต่มันมีวิธีการที่ง่ายนะครับง่ายก็วันนี้จะขออนุญาตนำวิธีการง่ายๆในการที่จะมาหานวางมรณะนะครับการจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องนับหนึ่งที่จันทร์มาเสมอไปนะครับเราแค่ใช้วิธีการลัดนะครับลัดยังไงเราไปดูว่าราศีที่ แปดนับจากราศีที่ดาวจันทร์สถิตนั้นเนี่ยเป็นราศีอะไรเป็นอันดับแรกนะครับอย่างดวงตัวอย่างนี้นะครับดาวจันทร์อยู่ในราศีพิจิกนับไปแปดช่องก็ไปตกที่ราศีนี้แน่นอนอ่านะครับราศีมิถุนดังนั้นเราก็ต้องไปตามต่อว่าดาวจันทร์ของเจ้าตาหรือว่าในดวงชะตาเนี่ยอยู่ในราศีนั้นอยู่ในนวางลูกใดอ่าดวงนี้นะครับจันทร์อยู่ในราศีพิจิกสิบเอ็ดองศาสี่สิบสามลิบดาเป็นพื้นที่ของนวางลูกที่สี่ นะครับอันนี้อาจจะไม่ขออ่าอาจจะอ่าขออนุญาตแล้วกันครับว่าจะไม่พูดละก็เอาสั้นๆครับพื้นที่นวางง่ายๆครับนวางลูกแรกเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเขียนสไลด์นี้ละกันนวางลูกแรกจะอยู่ในพื้นที่ศูนย์องศาถึง สามจุดสองศูนย์ องศานะครับอันนี้ก็คือนวางลูกที่หนึ่งอ่าอันนวางหนึ่งอย่างนี้ละกันนวางสองก็จะเป็น สามจุดสองศูนย์ ถึง หกจุดสี่ศูนย์ นะครับนวางลูกที่สามก็จะเป็นนะครับ หกจุดสี่ศูนย์ ถึงสิบองศาอ่ะอันนี้ก็คือพื้นที่นวางนะครับนวางสามลูกเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่ของตรียางลูกแรกซึ่งตรียางเนี่ยจะมีพื้นที่สิบองศาอยู่แล้วนะครับคนเรียนโหราศาสตร์มาคงทราบกันดีส่วนนวางลูกที่สี่นะครับก็จะอยู่ในพื้นที่อ่าสิบถึง สิบสามจุดสองศูนย์อ่านวางลูกที่ห้าก็จะเป็น สิบสามจุดสองศูนย์ ถึง สิบหกจุดสี่ศูนย์ นวางลูกที่หกก็เป็น สิบหกจุดสี่ศูนย์ ถึง ยี่สิบ องศาอันนี้ก็เป็นตรียางลูกที่สองนั่นเองก็คือพื้นที่สิบองศาหลังจากนั้นนะครับถัดมาก็คือพื้นที่สิบถึงยี่สิบองศานั่นเองส่วนนวางลูกที่เจ็ด แปด เก้านะครับเจ็ดก็จะเป็นยี่สิบถึงอ่า ยี่สิบสามจุดสองศูนย์ นะครับ ยี่สิบสามจุดสองศูนย์ ถึง ยี่สิบหกจุดสี่ศูนย์ นวางลูกที่แปดลูกที่เก้าก็จะเป็น ยี่สิบหกจุดสี่ศูนย์ ถึง สามสิบ อ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตรียางที่สามนั่นเองนะครับถ้าใครมี อ่าความอ่ามี create นิดนึงนะครับง่ายๆครับจำแค่ สามจุดสอง หกจุดสี่ สิบ สิบสามจุดสอง สิบหกจุดสี่ ยี่สิบ ยี่สิบสามจุดสอง ยี่สิบหกจุดสี่ สามสิบ มันลงท้ายด้วย สามจุดสอง หกจุดสี่ สิบ หมดครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนแค่ตัวเลขหลักแค่นั้นเองวิธีการจำจำง่ายๆนะครับไปอย่างไวนะครับอันนี้ <laughs> อาจจะอย่างอย่างที่บอกครับไม่ไม่ได้มามาเออเพราะเวลามันน้อยนะครับอันนี้อาจจะต้องขออนุญาตไปไวๆนะอันนี้ก็เราทราบดีแล้วว่า สิบเอ็ดจุดสี่สาม องศามันอยู่ในพื้นที่นวางลูกที่สี่ถูกไหมนวางลูกที่สี่เมื่อกี้ที่โอบอกก็คือพื้นที่อยู่ที่ สิบถึง สิบสามจุดสองศูนย์ องศาดังนั้น สิบเอ็ดจุดสี่สาม องศาในราศีพิจิกจึงเป็นนวางลูกที่สี่นั่นเองง่ายๆครับนับหนึ่งที่พิจิกเพราะจันทร์อยู่พิจิกไงไปแปดช่องนะครับตกที่ราศีมิถุนนะครับดังนั้นนวางมรณะก็จะอยู่ที่ราศีมิถุนนวางลูกที่สี่เหมือนกันเห็นไหมครับนวางเดียวกันกับจันทร์แต่มันจะอยู่ในราศีที่แปด ไม่จำเป็นต้องนับหนึ่งนวางลูกที่สี่ของราศีพิจิกนับสองนวางลูกที่ห้าของราศีพิจิกนับสามที่นวางลูกที่หกของราศีพิจิกนับนับสี่ที่นวางลูกที่เจ็ดของราศีพิจิกโอ้กว่าจะไปถึงนวางลูกหกสิบสี่เป็นลมตายพอดีครับเอาง่ายๆใช้วิธีการลัด นะครับดูในภพที่แปดนะครับราศีที่แปดจากจันทร์แล้วก็เอานวางลูกนั้นในนวางเดียวกันในราศีที่แปดอ่าจันทร์ในนวางที่สี่นะครับราศีที่แปดนะก็จะต้องเป็นนวางลูกที่สี่เหมือนกันจึงเป็นนวางมรณะอ่านะครับดังนั้นเรารู้แล้วว่าดวงชะตานี้นวางมรณะก็จะอยู่ในนวางลูกที่สี่ของราศีอะไรครับราศีมิถุนนะครับไม่ได้จบแค่นี้นะครับเราต้องไปตามต่อนะครับว่า ดาวเราต้องขับดาวเข้าในนวางก่อนนะครับวิธีการขับดาวเข้าในนวางคืออะไรครับ เราจะต้องนับหนึ่งที่ราศีอะไรเอ่ยราศีแม่ธาตุอ่าราศีมิถุนเป็นราศีธาตุอะไรเอ่ยธาตุลมเนาะคนที่เรียนมารู้แล้วราศีธาตุลมเพราะฉะนั้นนับหนึ่งก็ต้องตกที่ อ่าต้องนับเริ่มนับที่ราศีตุลนะครับหนึ่งที่ตุลสองที่พิจิกสามที่ธนูสี่ที่มังกรดังนั้นนะครับนวางมรณะของดวงชะตานี้จึงเป็นนวางลูกที่สี่ของราศีมิถุนซึ่งตกที่นวางดาวเสาร์ซึ่งก็ตกที่ราศีมังกรนั่นแหละนะครับอ่าดังนั้นเราก็ต้องไปขยายความต่อแล้วว่าในทั้งสิบสองราศีนี้นะครับมีราศีอะไรที่ขับดาวเข้าในนวางแล้วตกที่ราศีมังกรบ้างนะครับเอาราศีเป็นเป็นธาตุราศีดีกว่าง่ายๆนะครับง่ายๆเพราะว่าวิธีการขับดาวเข้าในนวางมันขับตาม ธาตุราศีอยู่แล้วถูกไหมครับอ่าเพราะว่าเรานับหนึ่งที่ราศีแม่ธาตุแน่นอนราศีธาตุลมนะครับราศีธาตุลมอ่าราศีธาตุลมมีอะไรบ้างครับมีตุลนะครับมีกุมแล้วก็มีอะไรเอ่ยมีมิถุนนะครับเป็นนวางลูกที่ ลูกที่สี่อ่าราศีธาตุลมนวางลูกที่สี่นะครับก็คือนวางมรณะของดวงนี้นะครับไม่ใช่ของทุกคนนะทุกคนมีนวางมรณะไม่เหมือนกันนะครับต้องไปดูที่จานในดวงเดิมของใครหลายๆในในในดวงเดิมของคนแต่ละคนเอานะครับราศีธาตุอะไรเอ่ยถ้าขับดาวเข้าในนวางตกมังกรอีกน้ำสิครับนะน้ำก็จะเป็นอะไรครับกรกฎพิจิกแล้วก็อะไรเอ่ยมีนนะครับนวางลูกที่ลูกที่เจ็ดไงเพราะนับหนึ่งที่แม่ธาตุคือกุมมาเจ็ดช่องก็ตกที่มังกรดังนั้นนวางราศีอ่าราศีธาตุน้ำนวางลูกที่เจ็ดจึงเป็นนวางลูกพิษของดวงชะตานี้นะราศีธาตุอะไรด้วยครับทีนี้ราศีธาตุดินนะราศีธาตุดิน ราศีธาตุดินเป็นมังกรนะครับพฤษภและก็กันนะครับนับหนึ่งที่มังกรดังนั้นนวางลูกแรกครับของราศีธาตุดินจึงเป็นนวางมรณะของดวงชะตานี้ธาตุไฟนะครับธาตุไฟขับดาวเข้าในนวางมีตกมังกรบ้างไหมครับนับหนึ่งที่เมษมาโอ้ยตกเก้าช่องมันถึงที่ธนูดังนั้นราศีธาตุไฟในดวงชะตานี้นะครับไม่มีนวางลูกใดต้องนวางมรณะดังนั้นนวางมรณะทุกดวงชะตาแน่นอนว่าจะต้องมี เก้าราศีนะครับแบ่งเป็นถ้าจะแบ่งง่ายๆถ้าจำไม่ง่ายคือจำเป็นธาตุนะครับจำเป็นธาตุธาตุละสามราศีก็เอาสามคูณสามก็เป็นเก้านะครับนวางลูกเดียวนะครับราศีธาตุลมดวงนี้คือนวางลูกที่สี่อ่าถ้าในดวงเดิมมีดาวอยู่ในราศีธาตุลมอ่าในนวางลูกที่สี่ต้องนวางมรณะถ้ามีดาวในราศีธาตุน้ำดวงนี้นวางลูกที่เจ็ดก็ต้องนวางมรณะส่วนราศีธาตุดินนะครับนวางลูกแรกก็ต้องนวางมรณะอ่าอยากรู้ว่านวางมรณะในดวงของเราเป็นเป็นนวางไหนของราศีอะไรบ้างก็ลองใช้สูตรในการคำนวณนี้แต่ในบางแอปเขาคำนวณให้เลยนะครับเขาคำนวณให้เราเลยอันนี้ก็ก็ถือว่าง่ายและก็สะดวกดีนะครับนวางมรณะจริงๆใช้ได้ทั้งดวงเดิมและดวงจรนั่นแหละนะครับอ่าอันนี้เรารู้แล้วว่าหลุมดำของวิธีการหาหลุมดำเนี่ยมันเป็นยังไงอ่าทีนี้ครูมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับดวงนี้เป็นดวงที่เอ่อเพิ่งสอนกันไปสดๆร้อนๆนะครับเรียนกันไปนะครับอ่าท่านนี้มาอ่าเป็นนักเรียนส่วนตัวของครูโอนะครับเอาดวงของเขามาดูนะครับเพราะมันเข้ากฎเกณฑ์นวางมรณะที่มันมีความแปลกแปลกยังไงครับแปลกตรงที่ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพุธนี้ ได้ตำแหน่งเกษตรและก็มหาอุดเงินควรจะดีไหมครับเงินดีแน่นอนครับเพราะอะไรครับเพราะเงินมันเป็นอุดและเป็นเกษตรอ่าอาจจะดีแต่อาจจะไม่ได้ดีบางจังหวะที่เอ๊บางทีดาวดวงนี้อาจจะโคจรเข้าไปหลุมดำก็ได้เนาะเรามาดูการตามสูตรที่โอบอกนะครับไปอย่างไวนะครับดาวจันทร์ในราศีมิถุน สิบสี่จุดห้าสี่ องศานี้นวางลูกที่ห้าอ่าดังนั้นอ่าเราก็ต้องมาดูที่ราศีที่แปดก็คือราศีมังกรก็ย่อมเป็นนวางลูกที่ห้าด้วยเช่นกันนวางลูกที่ห้าพื้นที่จะอยู่ที่ สิบสามจุดสองศูนย์ ถึง สิบหกจุดสี่ศูนย์ องศานั่นเองอ่าราศีธาตุอะไรครับ ราศีธาตุอ๋อธาตุดินนะครับราศีธาตุดินนะราศีธาตุดินทีนี้นะครับเราไปดูครับขับดาวเข้าในนวางนับหนึ่งที่แม่ธาตุนะครับ บังเอิญราศีมังกรเป็นราศีแม่ธาตุอยู่แล้วนะครับก็นับที่นั่นที่นั่นเลยครับนับหนึ่งไปตกที่ราศีอะไรครับราศีมิถุนดังนั้นนะครับราศีมิถุนนวางของดาวศุกร์ราศีอ่าราศีพฤษภขออภัยไม่ใช่มิถุนโทษทีครับอ่านวางอ่าที่ห้านะครับของดวงนี้ก็คือราศีธาตุดินก็คือตกที่พฤษภนวางศุกร์นะครับในราศีพฤษภจึงเป็นนวางมรณะอ่าขับดาวเข้าในนวางถ้าราศี ประเภทอะไรราศีธาตุอะไรขออภัยพูดผิดพูดถูกราศีธาตุอะไรนะครับขับดาวเข้าในนวางแล้วไปตกที่พฤษภก็จะเป็น นวางมรณะนั่นเองนะครับของดวงนี้อ่ะลองเอาดวงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับดวงนี้แน่นอนราศีธาตุดินนวางลูกที่ลูกที่ห้านะครับราศีธาตุไฟอ่าก็จะเป็นนวางลูกที่สอง อ่านวางลูกที่สองแล้วก็ราศีธาตุลมเป็นนวางลูกที่แปดอ่าลมเป็นนวางลูกที่แปดนะไปอย่างไวนะไม่ต้องบอกวิธีหานะครับหลายคนนะครับคงคงรู้ว่ามันเป็นมันเพราะอะไรนะครับก็ลองไปฟังซ้ำอยู่นะครับถ้ายังไม่ไม่เข้าใจส่วนราศีธาตุน้ำไม่มีทางที่จะมีนวางมรณะเพราะขับดาวนวางลูกที่เก้ามันตกที่มีนไม่ไปถึงพฤษภนั่นเองนะครับอ่าดูครับดาวพุธครับดาวพุธเข้าราศีธาตุอะไรครับราศีกันจรเข้าราศีกันเห็นไหม ราศีกันเป็นธาตุดินนะ ธาตุดินนวางลูกที่ห้านวางลูกที่ห้าคือพื้นที่อยู่ในอยู่ที่ สิบสามจุดสองศูนย์ องศาถึง สิบหกจุดสี่ศูนย์ องศาราศีธาตุดินนั่นก็คือราศีกันมังกรและก็ราศีพฤษภบังเอิญดาวพุธเข้าราศีกันเป็นราศีธาตุดินนะครับและณวันนั้นดาวอังคารจร สิบสามจุดสี่เก้า องศาแหย่ขาเข้ามาในนวางลูกที่ ห้าในช่วงวันจันทร์ที่สิบตุลา นะครับที่ผ่านมานะครับจันทร์หรืออังคารว่าวันจันทร์ที่สิบตุลานะครับอันนี้เราวันนั้นก็สอนถ้าเข้าใจว่าสอนน่าจะสอนช่วงต้นเดือนตุลานะครับก็เลยบอกว่าอ๋อเดี๋ยวก็ได้จ่ายเงินนะพี่เพราะดาวพุธมันเข้าอยู่ในนวางมรณะอ่าพี่คนนั้นก็บอกว่าเออเตรียมเงินจะจ่ายค่าค่าประกันรถยนต์พอดีเลยนะครับอะไรประมาณนี้นะครับทั้งๆที่ดาวพุธเป็นเกษตรและเป็นมหาอุดแต่ทำไมต้องจ่ายเงินก็เพราะว่าในพื้นที่ที่ดาวพุธแหย่ขาเข้ามาเนี่ยในนวางลูกที่ห้าเราต้องไปดูที่องศาของดาวนะครับอ่าก็จะต้องตกในส่วนของนวางมรณะนั่นเองหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะดังนั้นดาวพุธมันเด่นอย่างนี้มันก็ไม่ดีสิเอาง่ายๆคือมีเกณฑ์เสียเงินแต่เงินเป็นอุดเป็นเกษตร ก็มีเงินให้เสียครับแต่ลองนึกภาพดูสิครับถ้าดาวการเงินแหย่ขาเข้าในนวางมรณะแต่ได้ตำแหน่งเป็นนิจเป็นประนะครับหรือยังไปสัมพันธ์กับดาวร้ายที่ไม่ได้ทำให้ดาว กระดุมพระจรเข้มแข็งเขาจะหาเงินได้ไหมเพราะฉะนั้นเสียเงินแต่เงินมีให้เสียเพราะอะไรครับเพราะพุธเป็นเกษตรและเป็นมหาอุดนั่นเองอ่าง่ายๆไหมครับวันนี้ได้ทริคในการทำนายจริงๆคอร์สอ่าเรื่องนี้นำไปสอนในคอร์สอ่าการใช้ ดาวนักษัตริย์ฤกษ์ในการที่จะมาทำนายร่วมกับดวงชะตาและนะครับท่านใดสนใจอาจจะยังไม่ get เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับ น่าจะยังไม่ครบสามสิบคนนะครับสามสิบคนแรกสำหรับศิษย์เก่าก็ได้ส่วนลดพิเศษนะครับเหลือหกร้อยเก้าสิบเก้านั่นเองนะครับนะ มาแชร์โหราศาสตร์ด้วยนะครับมาขายของด้วยอ่าโอเคหวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับวันนี้หลักๆก็ประมาณนี้แวะมาทักทายไม่ได้ทำวิดีโอนานแล้วนะครับอาจจะพูดเร็วไปหน่อยก็ขออภัยแล้วกันนะครับเพราะว่าบางทีเคยมีคอมเมนต์มาหลายคอมเมนต์ว่าพูดช้าๆหน่อยอ่าโอ๊ยเอาอะไรมาสอนสอนยากจังเลยก็อย่างที่บอกครับว่าการเรียนรู้เนี่ยนะครับบางทีนักเรียนก็จะมีหลายระดับเนาะบางทีจะพูดแต่ไออาตานุบวกกระดุมพระตัวเองหาเงินเก่งตนุบวกสหัสชาติตัวเองไปผูกพันกับเพื่อนมันก็เป็น มันก็เป็นการแชร์เรื่องเดิมๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครคิดว่ามันยากเกินไปในในวิดีโอนี้ก็อาจจะลองไปดูวิดีโอเก่าๆที่โอเคยทำดูนะครับหรือว่าจะลองหาหนังสือนะครับปรับพื้นฐานมาอ่านนะครับหรือสนใจก็ลองไปเรียนคอร์สที่โอทำก็ได้ครับเพราะว่าราคาหลักร้อยนะครับรับรองว่าได้รับประโยชน์อย่างแน่นอนนะวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ